เจริญพรนะครับญาติโยมกัลยาณมิตร ผู้แสวงหาสัจธรรมทุกท่านนะครับ เสียงธรรมจากภูสุญญตาวันนี้ก็มาแบ่งปันสัจธรรม ให้กับ กัลยาณมิตรนะครับ วันนี้ก็มาค่ำหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็มี ธุระนะครับ ที่จะ ไปจัดการนะครับให้แล้วเสร็จเนาะจนค่ำ ทีแรกนึกว่าจะไม่มีเวลานะครับพอดีดูแล้วยังมีเวลาอยู่นะครับก่อนทำวัดเย็นนะครับ ก็มาพูดคุยกัน แบ่งปันกันนะครับนะ ผู้ที่กระจ่างแล้วนะครับก็ อนุโมทนานะครับ ผู้ที่สัจธรรมได้เดินได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับก็อนุโมทนานะครับ นะผู้ที่มองเห็น ทุกสิ่งทุกอย่าง นะไม่ว่าจะเป็น ญาติสนิทมิตรสหายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ธรรมชาตินะ เหตุปัจจัยนะได้กลายไปเป็นครูของเรานะครับ ก็อนุโมทนานะครับ นะถ้าเราไปถึงจุดที่ ทุกอย่างสอนทำเราได้หมดนะ คนดีก็สอนทำเราได้คนไม่ดีก็สอนทำเราได้นะครับ อยู่ในที่ทำงานก็สอนทำเราได้นะ คือเรามองทุกอย่างเป็นสัจธรรมนะครับได้ด้วยตัวเราเองนะครับ นะมองเห็นด้วยใจเราเองด้วยสติปัญญาเราเองเนี่ยนะครับ อันนั้นคือเราเดินไปถึงจุดที่เขาเรียกว่าอัตโนมัตินะครับ ก็คือปัญญามันทำหน้าที่ของมันเอง นะครับ อันนั้นก็อนุโมทนานะครับนะ ก็ส่วนกัลยาณมิตรนะครับนะ หลายท่านที่กำลัง จะบานนะครับ กำลังจะเข้าใจนะครับแต่ก็ยังไม่เข้าใจนะ จะพ้นทุกข์แต่ก็ยังไม่พ้นทุกข์นะครับนะแล้วก็มาศึกษาต่อไปนะครับ นะวันหนึ่งนะเมื่อเราศึกษาสัจธรรมนะ วันหนึ่งเราก็จะกระจ่างแจ้งนะครับ เพราะเราเดินทางถูกยังไงก็ถึงเป้าหมายนะครับ แต่ถ้าเดินผิดทางยิ่งเดินยิ่งห่างนะครับ ยิ่งเดินยิ่งห่างไกลนะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับ รูปและนามนะครับ รูปนามร่างกายขันธ์ห้า นะ เพราะว่าก็มีเพื่อนๆหรือว่ากัลยาณมิตรนะครับ ที่ยัง ไม่เข้าใจนะครับ นะ รูปนามนะครับจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรมัน นะครับไม่ต้องไปขจัดรูปขจัดนามนะไม่ต้องไปทำอะไรนะครับนะ เพราะว่ารูปนามเนี่ยเป็นเรื่องเกิดดับของมันเองอยู่แล้ว นะครับเหตุผลง่ายๆนะครับ จิตใจเกิดจิตใจก็ดับของมันเองอยู่แล้วนะ รูปร่างนะครับ มันเกิดมันถึงเวลามันก็ดับของมันเองอยู่แล้วนะครับ นะ นั้นเราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันเป็นหลัก นะครับโดยเฉพาะนามธรรมคือจิตใจนะครับ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรจิตใจนะครับ ไม่ต้องไปคอยวางจิตใจ นะครับ คือถ้าเรา รูปเกิดก็ดับรูปนามเกิดดับนามขจัดรูปขจัดนามไม่เอารูปไม่เอานามนะ เป็นนิสัยเป็นวสีเนี่ยนะครับ มันมีคำถามครับว่า รูปนามมันผิดอะไรทำไมเราต้องไปคอยขจัดมันตลอดเวลาขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ขจัดวันนี้นะพรุ่งนี้ก็ขจัด ชั่วโมงนี้นะคือนั่งขจัดมันตลอดเวลานะครับ นามเกิดขจัดนามรูปเกิด ขจัดรูปอย่างเงี้ยนะครับเวทนาเกิดขจัดเวทนาละไม่เอาอะไรเงี้ยนะครับ เวทนา ไม่เอาเวทนาอะไรเงี้ย คือ นะครับด้วยสัจธรรมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ นะ ถ้าเราไม่เข้าใจนะสัจธรรมนะถ้าเราไม่เข้าใจ มันก็จะมีแต่ทุกข์มันก็จะมีแต่ เจ้ากรรมเป็นเวรเป็นกรรมเป็นตัวเป็นตน เรานั่งขจัด สิ่งเหล่านี้นะครับมันไม่มีวันหมดนะครับ นั้นเราต้องขจัดที่ต้นเหตุนะ ต้นเหตุคือขจัดที่ความเป็นอัตตาขจัดที่อวิชชานู่นเลยนะครับ เปลี่ยนความมืดให้เป็นความสว่างเลยนะ พระพุทธองค์ท่านก็จัดการตรงนั้นนะครับเรียกว่าดับเหตุแห่งสมุทัยนะครับ ดับเหตุแห่งสมุทัยนะ เหตุของความทุกข์คืออวิชชานะ เหตุไม่ใช่รูปและนามนะครับคืออวิชชานะครับ นะเหตุของความทุกข์คืออวิชชา เหตุของ การเวียนว่ายตายเกิดคืออวิชชานะครับ นะ ไม่ใช่รูปหรือนาม นะครับเพราะว่าถ้า ใจคือนามธรรมใช่ไหม เขาบอกใจนี่แหละคือเหตุแห่งทุกข์ นะ เราต้องเข้าใจว่าใจคือเหตุแห่งทุกข์คือใจดวงนั้นยังไม่กระจ่างแจ้งใจดวงนั้นคืออวิชชาใจดวงนั้นคือเหตุแห่งทุกข์นะครับ แต่ถ้าหากว่าใจดวงนั้นกระจ่างแจ้งล่ะใช่ไหมครับ ใจดวงนั้นก็ไม่ใช่อวิชชาเป็นวิชานะครับ ก็คือดับเหตุแห่งทุกข์นะมันต่างกันนะครับ ดังนั้นเราต้องไปแก้ตรง สมุทัยนะครับไม่ใช่มาแก้ปลายเหตุ นะครับไม่ใช่มาแก้นั่ง นะครับไม่คิดดับ อะไรดับเวทนานะครับดับความคิดดับความโกรธดับนั่งดับอยู่นั่น นะครับจิตเกิดตลอดเวลาก็ดับตลอดเวลานะครับ อันนั้นมันหมายถึงเราไปรังเกียจรูปนามนะ แต่ต้นเหตุคือใจถ้าไม่กระจ่างนะครับแล้วนั่งดับจิตนั่งดับใจนั่งดับ เวทนาสัญญาสังขารนี่นะครับมันก็เกิดใหม่อยู่ดีนะ เกิดใหม่แบบฝ่ายดำอยู่ดีเกิดมาเป็นทุกข์อยู่ดีนะครับซึ่งมันไม่ใช่นะ วิธีของการพ้นทุกข์ก็คือพระพุทธองค์ให้เรามาดับสมุทัยนะครับ ดับใจที่มันอวิชชานะครับ นะไม่ใช่ไปดับตัวเวทนานะ ไม่ใช่ไปดับตัวสัญญานะไม่ใช่ไปตัวดับไม่ใช่ไปคอยดับสังขารวิญญาณนะครับ นะก็คือดับใจที่มันอวิชชานะ นะแต่คนทุกวันนี้ครับไปนั่งไล่ดับเวทนาไปนั่งไล่ดับสัญญาไปนั่งไล่ดับสังขารอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือ ปลายเหตุนะครับ ต่อให้เราดับเวทนาสัญญาสังขารได้ แต่จิตใจที่มันอวิชชาเนี่ยนะ มันก็สร้างแต่ทุกข์ขึ้นมาเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ก็สร้างเหมือนเดิมก็ต้องดับมันอยู่อย่างนั้นใช่ไหมซึ่งมันไม่ใช่นะครับ นั้นพระพุทธองค์จึงบอกว่าให้เราไปดับที่ ต้นเหตุเลยคือสมุทัยคือใจที่อวิชชานะครับ นั้นเมื่อใจที่อวิชชาเราดับปุ๊บ นะครับ ด้วยสัจธรรมมันจะดับอวิชชาได้ด้วยสัจธรรมนะครับสัจธรรมคือความจริง นะความจริงจะพูดให้เห็นภาพ ก็คือวิชานั่นเองนะครับ ดับด้วยวิชา ใจที่เป็นวิชาใจที่สว่างใจที่กระจ่างใจที่มีปัญญาเนี่ยนะครับ เวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันตรงธรรมนะครับ เวทนาก็เวทนาดีอย่างเงี้ย สัญญาก็มีแต่สัญญาดีๆอย่างเงี้ยสังขารการปรุงแต่งก็มีแต่การปรุงแต่งดีๆอย่างเงี้ยนะครับตรงสัจธรรม เห็นไหม นั้นเราจึงไม่ต้องไปดับไปละไปอะไรมันเลยนะครับเมื่อมันตรงสัจธรรมใช่ไหม นั้นหน้าที่เราแค่กระจ่างนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะในการที่เราจะพ้นทุกข์นะครับ ไม่ใช่ไปคอยนั่งดับเวทนาดับสัญญาดับสังขาร นะครับ ไม่ใช่ไปคอยกดข่มหรือว่าไปคอยรังเกียจเวทนารังเกียจสัญญารังเกียจสังขารนะครับหรือว่าไม่ใช่ว่าไปคอยขจัด เวทนาสัญญาสังขารเพื่อให้ตัวเองไร้ตัวตนนะครับไม่ใช่นะ ถ้าเราคิดอย่างนั้น เราไปคอยดับเวทนาสัญญาสังขารอย่างนั้นนะครับ เราก็มีตัวตนนะครับเพราะเรามีความเข้าใจว่าต้องขจัดใช่ไหมครับ มันเลยมีตัวไปคอยละคอยวางอยู่ตรงนั้น นะ นั่นนะครับคืออวิชชา มันไม่ได้เป็นทางที่สัมมานะครับไม่ได้พาพ้นทุกข์ หน้าที่ของเรามีนิดเดียวครับกระจ่างแจ้ง เปลี่ยนจากไม่รู้เป็นรู้ ถ้าเราเปลี่ยนจากไม่รู้เป็นรู้ ด้วยอะไรด้วยสัจธรรม พอเราเป็นคนหนึ่งที่รู้ปุ๊บรู้ตื่นรู้แจ้งปุ๊บเนี่ยนะครับ เวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันดีเองครับ มันไม่ยึดของมันเอง นะมันเกิดแล้วมันก็ดับของมันเอง มันเบิกบานของมันเอง นะเราไม่ต้องไปขัดเกียจไปรังเกียจมันเลยนะใช่ไหมครับ เหมือนพระพุทธองค์ครับ เวทนาของท่านพอท่านกระจ่างปุ๊บเวทนาของพระพุทธองค์คือเบิกบาน ปลื้มปิติในธรรม ยินดีปรีดา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเกิดในใจท่านนะครับพรหมวิหารสี่เกิดในใจท่าน พระพุทธองค์ไม่เคยมานั่งไล่ดับไล่บี้ไอ้พรหมวิหารสี่นะครับ ใช่ไหมเพราะท่านรู้ดีครับว่ามันเป็นกระบวนการของสังขาร มันก็เกิดของมันมันก็ดับของมัน ใช่ไหมครับแต่การที่เราไปดับสมุทัยคือดับเหตุแห่งทุกข์ คือดับอวิชชาคือดับอัตตาตัวตน ไอ้ตรงนี้ต่างหากเห็นไหม นะครับ ที่พระพุทธองค์ท่านชี้ให้เราปฏิบัตินะพอเราดับอัตตาตัวตนเราได้นี่นะครับ มันตรงธรรมหมดเลย เวทนาก็เวทนาดี นะเบิกบาน พรหมวิหารสี่เห็นไหมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เกื้อกูล เมตตาก็เมตตาอย่างแท้จริงถ้าเราไม่มีอัตตาตัวตนนะครับ เราก็จะเป็นเมตตาอย่างแท้จริงแต่ถ้าเรามีอัตตาตัวตนเนี่ย มันเมตตาที่แท้จริงไม่ได้เพราะว่ามันมีตัวเรา นะ ใช่ไหมครับ ดังนั้นพระพุทธองค์เมื่อท่านกระจ่างปุ๊บ ท่านจึงไม่เคยมาไล่ดับ รูปและนามของท่านนะท่านปล่อยให้มันเกิดดับของมันเองนะครับ แต่ในการเกิดดับนั้นไม่มีตัวไม่มีตนเข้าไปหลงเข้าไปยึดเข้าไปแบกเข้าไปเป็น เข้าไปทุกข์ เข้าไปทำให้มัน ไม่บริสุทธิ์ปราศจากการมีการเป็นอัตตาตัวตนเท่านั้นเองนะครับ นั้นเราต้องมามุ่งเน้นดับที่ อวิชชานะครับ ใจเราที่ไม่ดีนั่น นะครับ นั้นตัวเวทนาสัญญาสังขารนี่ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ถ้าเราตรงแล้วเนี่ยมันดีหมดครับ ตรงแล้วมันดีของมันเองแล้วมันก็ดับของมันเอง ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ไม่ต้องไปคอยตัดไม่ต้องไปคอยละไม่ต้องไปคอยวางนะ คนเราบางทีไปคอยตัดคอยละคอยวางไอ้รูปนามเนี่ยนะครับเพราะว่าอยากได้ว่างใช่ไหม เพราะเราปรารถนาว่างเราเลยไปทำสิ่งเหล่านี้นะครับ นะ จริงๆแล้วคำว่าว่างนะอาตมาเคยอธิบายไปเนาะนะครับหลายท่านอาจจะเคยได้ยินหลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับคำว่าว่างตัวนี้ก็คือว่างจากอัตตาตัวตนนะครับไม่ใช่ไปแสวงหาสภาวะ ของจิตที่มันว่างนะครับ ว่างจากอัตตาตัวตนเนี่ยคือดับสมุทัยนะครับดับปุ๊บ ไม่มีอวิชชาไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนอันนี้คือว่างนะครับเนี่ยว่างจากอุปทานหลงผิดอันนี้ว่างแล้วครับ ถัดจากนั้นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยตรงทำเองครับ นะตรงทำยังไงเบิกบานเหมือนพระพุทธองค์มีพรหมวิหารสี่เหมือนพระพุทธองค์ มีทุกอย่างเป็นมรรคเหมือนพระพุทธองค์ ทุกอย่างคือนิโรธเหมือนพระพุทธองค์ ดับของมันเองมรรคของมันเองชอบของมันเองตรงธรรมของมันเองไม่มีอัตตาตัวตนของมันเองเพราะเราดับ อัตตาตัวตนทิ้งไปแล้วเห็นไหมทุกอย่างยังเกิดดับอย่างบริสุทธิ์แล้วก็แล้วไปตามเหตุตามปัจจัย เห็นไหมครับ ไม่ได้ไปภาวะพะวงว่างหรือไม่ว่าง นะครับ ใช่ครับมันดับของมันเองครับนะดังนั้นเราอย่าไปคอยดับอย่าไปคอยล้างอย่าไปคอยละมันนะครับแค่เรามาดับอวิชชาในใจเราหน้าที่เราคือดับอวิชชาในใจเรานะครับเท่านั้นนะครับทุกอย่างตรงทำเอง นะ ไม่ต้องไปละไม่ต้องไปวางไม่ต้องไปรังเกียจ นะเวทนาของตัวเองไม่ต้องไปรังเกียจสัญญาของตัวเองไม่ต้องไปรังเกียจสังขารการปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันเป็นธรรมชาติธาตุขันธ์อันนั้นปล่อยมัน หน้าที่เราคือดับอวิชชาในใจตัวเดียวเท่านั้น ทุกอย่างตรงเองหมด นะ เมื่อเราทำดีก็เหมือนกันครับ นะวันนี้ก็มีกัลยาณมิตรนะครับ ก็มาถามว่าการไม่ยึดดีคืออะไรนะ การไม่ยึดดีก็คือการที่เรา ไม่มีอัตตาตัวตน นะครับจริงๆแล้วเรา ทางพ้นทุกข์มันยืนอยู่บนฐานของความกระจ่างแจ้งที่ไป ละลายอัตตาตัวตนของเราทิ้งคือเราไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีอุปทานหลงผิดนะครับ เนี่ย พอเราไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีอุปทานหลงผิดหลงยึดหลง สารพัดหลงนั่นนะครับถ้าเราพ้นมันหมดแล้วเนี่ยนะครับ เราไปทำดี นะครับการกระทำนี่คือทำดี นะแต่ไม่มีอัตตาตัวตนในการทำดี นะครับอันนั้นเขาเรียกว่าไม่ยึดดี ทำดีก็รู้ว่าทำดีแต่ไม่มี อวิชชาที่เป็นตัวตนไปหลงยึดว่าฉันทำดีเนี่ยนะครับ ใช่ไหมดังนั้นเมื่อเราดับอวิชชาของเราแล้วการกระทำทั้งหมดมันหมายถึงการไม่ยึดอยู่แล้วในตัวนะครับเราไปทำดีมันก็คือไม่ยึดอยู่แล้วในตัวเพราะเรารู้แล้วครับว่ามันไม่มีตัวเราเห็นไหม มันบริสุทธิ์ตั้งแต่ไม่มีตัวเราแล้วนะครับ นั้นเราทำดีไม่มีตัวเรามันจะเอาอะไรไปยึดดีใช่ไหม มันจึงเป็นทำดีที่บริสุทธิ์ทำดีที่เกื้อกูลเกื้อหนุน เพื่อน ร่วมโลกเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย นะครับแล้วก็แล้วแล้วไป ใช่ไหมเพราะมันไม่มีตัวเรานะครับ เห็นไหมนะการพื้นฐานของการไม่มีตัวเราเนี่ยนะครับ มันทำให้การกระทำของเราทุกอย่างมันบริสุทธิ์หมด ยิ่งคำว่าบริสุทธิ์ยังใช้ไม่ได้ด้วยนะ แต่ต้องเอามาพูดนะครับ ว่ามันบริสุทธิ์ <laughs> จริงๆมันไม่มีทั้งบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นะ คือไม่มีเราเนี่ยนะครับเท่านั้นเองนะ ทุกอย่างนี่ เป็นมรรคหมด นะก็คือชอบหมด แค่ไม่มีเราตัวเดียวเนี่ยนะครับ เห็นไหมหน้าที่เราจริงๆคือ ไม่มีเราแค่นั้นเองนะครับกระจ่างให้เข้าใจว่าไม่มีเราแค่นั้นนะครับดับอวิชชาในใจตัวเอง เห็นไหม เมื่อไม่มีเราเนี่ยกระบวนการร่างกายนี่นะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายที่จะต้องมีเวทนาที่จะต้องมีสัญญาที่จะต้องมีสังขารเนี่ย แต่ไม่มีวิญญาณนะครับ ถ้าเราไม่มีอวิชชาแล้วนี่จะไม่มีวิญญาณนะที่เป็นดวงไปเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยไม่มีนะครับ มันจะมีแต่เวทนาเกิดดับสัญญาเกิดดับสังขารการปรุงแต่งเกิดดับ นะแต่ตัววิญญาณนี่นะครับไอตัววิญญาณนี่คนยังไปอ่านตำราคิดว่าคนเรามีวิญญาณเป็นดวงเวียนว่ายตายเกิด นะครับคนที่จะมีวิญญาณเป็นดวงเวียนว่ายตายเกิดคือคนที่มีอวิชชานะครับ คนที่ไม่มีอวิชชาเนี่ย เขาจะเห็นทุกอย่างเกิดดับดับแล้วไม่มีอะไรไม่มีเรา ไม่มีอวิชชาคือไม่มีเราไม่มีเรา มันก็คือ ก็ไม่มีวิญญาณครับ ใช่ไหมเพราะไอ้ตัวไปเกิดคือวิญญาณใช่ไหม วิญญาณเราไปเกิดเนี่ยวิญญาณบาปไปเกิดเนี่ยไอ้คนนั้นทำบาปแล้วคนนั้นไปเกิดอย่างเงี้ย อันนั้นคือของคนที่ไม่เข้าใจไอ้คนที่เข้าใจแล้วนี่นะครับ มันจะทะลุทะลวงหมดนะ วิญญาณก็คือเป็นเรื่องของคนอวิชชา ร้อยลัด เวทนาสัญญาสังขารร้อยลัดด้วยอวิชชาเป็นวิญญาณเป็นดวง เพราะมันคำว่าดวงคือกรรม ทำไมมันมีกรรมเพราะมีอวิชชาก็เลยมีกรรมเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเนี่ยนะครับ อย่างเนี้ยจึงไปเกิดมีวิญญาณไปเกิด ไอ้คนที่มันกระจ่างแล้วนะครับ ไม่มีอวิชชาลอยลัด เวทนาเกิดเวทนาดับ สัญญาเกิดสัญญาดับ สังขารปรุงสังขารดับ แล้วตรงสัจธรรม เวทนาก็ดีสัญญาก็ดี สังขารการปรุงแต่งก็ดีเหมือนว่าพุทธองค์นะครับท่านปรุงแต่งก็มีแต่ธรรมะดี เห็นไหมช่วยคนกุศโลบายเห็นไหม ปรุงแล้วก็แล้วไปปรุงแล้วก็ดับไป อันนี้ปรุงอันนี้ดับอันนี้เกิดอันนี้ดับเห็นไหม ไม่มีวิญญาณครับ ท่านจึงบอกว่าดับธาตุดับขันธ์ เห็นไหมดับอย่างไม่มีตัวไปดับ เพราะมันดับตั้งแต่เรากระจ่าง จึงไม่มีตัวไปดับจึงไม่มีผู้ไปดับเพราะคำว่าผู้ อัตตาตัวตนเป็นเราเป็นเขามันดับไปตั้งแต่คำว่ากระจ่างรู้ตื่นรู้แจ้งกระจ่างมันดับไปหมดแล้วครับ เห็นไหม นั้นทุกอย่างมันจึงดับของมันเอง โดยที่ไม่มีผู้ไปดับไม่มีใครไปดับ นะแม้ทั้งการ คอยละคอยวาง คอยดับคอยล้างคอยอะไรพวกนี้ก็ไม่มีครับ นะ เพราะถ้าเราไปคอยดับคอยล้างคอยวางนี่นะมันก็เป็นความคิดนะครับ มันเป็นเพียงความคิด จริงๆมันดับอะไรไม่ได้เลยนะ มันเป็นความคิดที่เกิดซ้อนขึ้นมาซะด้วยซ้ำ นะครับ มันไม่ใช่ทาง นะมันไม่ใช่ทางนะครับ ทางที่จะหลุดพ้นทางที่จะพ้นทุกข์ ตรงๆง่ายๆครับทุกท่านไม่ได้ยากง่ายๆที่มันยากเพราะ เราไปฟังคนผิดเราไปเดินผิดไปเชื่อผิด ไปเข้าใจผิดไปเห็นผิด หลงผิดมันเลยยาก นะเหมือนหลวงพี่เหมือนอาตมาเนี่ยนะครับ นะ มันหลงผิดไปไกลมากเลย ก็เลยว่าโอ้โหมันยากเหลือเกินแค่เราหลงไปทำจิตให้ว่างนะครับ ก็ยากแล้ว บางคนทั่วชีวิตอยากจะได้จิตว่างไม่มีทางได้ แล้วก็ทุกข์อยู่กับอยากได้จิตว่างเนี่ย แล้วมันก็ไม่ใช่ทางหลุดพ้นด้วยนะครับ จิตไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้ว่างนะครับ จิต เป็นเรื่องกระจ่างทำให้กระจ่างแล้วเราจะรู้ทุกอย่าง แล้วจิตมันจะพ้นทุกข์เอง จิตจะพ้นจิตเอง จิตจะไม่สร้างสังสารวัฏซะเอง จิตจะอนัตตาจิตไปเอง เห็นไหม เมื่อจิตกระจ่างจิตก็ไม่สร้างทุกข์เมื่อจิตกระจ่างจิตก็ไม่มีอัตตาเมื่อจิตอัตตาจิตก็ไม่มีตัวตน เมื่อไม่มีตัวตนไม่มีอัตตาก็ไม่มีบาปไม่มีกรรมไม่มีบาปกรรมก็ไม่มีชะตาชีวิต ไม่มีชะตาชีวิตใหม่ก็ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดเห็นไหมครับมันตรงไปหมดเลย เห็นไหม ฉะนั้นจิตจึงเป็นเรื่องทำให้มันกระจ่าง ทำให้จิตที่มืดมนกระจ่าง กระจ่างแล้วก็คือ ตรงทำหมดเลยนะครับพ้นหมดเลย นะ โอเคนะครับนะวันนี้มา แบ่งปันนะครับ กับกัลยาณมิตร นะก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเย็นนี้เดี๋ยวอาตมาต้องไปทำวัดเย็นแล้วนะครับ จริงๆวันนี้นึกว่าจะไม่มีเวลานะเพราะว่าตอนเย็นก็ไปทำระบบน้ำนะครับ น้ำไม่ไหลหลายวันแล้วนะครับเข้าป่าเข้าดงไปนะ เสร็จมาออกมาดูเวลาพอมีเวลานะครับนะ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะ ก็ อาตมาขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับนะไว้เจอกันใหม่ในวัน น่าจะเป็นวัน พรุ่งนี้นะหรือว่ามะรืนนี้นะครับนะเพราะพรุ่งนี้มีงานนะครับนะพรุ่งนี้มีงานจะมีกัลยาณมิตรนะครับมีญาติโยมนะเข้ามาทำบุญที่ ภูสุยตานะครับนะก็จะมีการต้อนรับนะครับ คือญาติโยมจะมาถวายกุฏินะครับสองหลังนะให้ไว้นะครับให้ที่ภูนะครับนะให้ครูบาอาจารย์นะแวะเวียนมาศึกษาธรรม แล้วก็ให้กัลยาณมิตรที่แวะเวียนมาได้มีที่พักนะครับได้มาศึกษาธรรมนะครับนะ นั้นค่ำนี้เย็นนี้นะครับอาตมาก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับค่ำนี้ สวัสดีนะครับเจริญพรนะครับทุกท่านนะสาธุสาธุ